เราสามารถใช้หลุมดำให้พลังงานยานอวกาศได้ไหม ก็ไม่เชิง การสำรวจกาแล็กซี่นั้นค่อนข้างยุ่งยาก ยานอวกาศที่เร็วที่สุดของเรา ซึ่งก็คือ Parker Solar Probe ของ NASA เดินทางได้ประมาณ 0.06% ของความเร็วแสงเท่านั้น ดังนั้นเราจะใช้เวลาประมาณ 7,700 ปี จึงจะไปถึงดาวเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรา อย่างดาว Proxima Centauri ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องหาวิธีที่จะไปถึงความเร็วที่สูงมาก โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากเกินไป ทำไมเราไม่ลองพิจารณาใช้รังสีจากหลุมดำในการขับเคลื่อนยานอวกาศดูล่ะ หลุมดำตามธรรมชาติมีมวลมากเกินกว่าจะควบคุมได้ อย่างไรก็ตาม ในช่วงแรกของจักรวาล อาจมีหลุมดำขนาดเล็กมาก ที่รู้จักกันในชื่อหลุมดำเชิงควอนตัม บางทีเราอาจสามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ เพื่อให้ทำอย่างนั้นได้ เราต้องรวมพลังงานจำนวนมหาศาลไว้ที่จุดเล็กๆ จุดหนึ่ง ลองนึกภาพมวลประมาณล้านตัน ในรัศมีไม่กี่อะตอมมิเตอร์ดูสิ นักวิทยาศาสตร์ได้คิดค้นวิธีการที่จะบรรลุเป้าหมายนี้ โดยการรวบรวมพลังงานจากดวงอาทิตย์จำนวนมหาศาล โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ส่งไปยังจุดเดียว ล้อมรอบจุดนั้นด้วยตัวรวบรวม เพื่อเก็บพลังงานที่ปล่อยออกมา และใช้รังสีของดวงอาทิตย์เพื่อขับเคลื่อนยานอวกาศ เป็นแผนที่ฉลาดจริงๆ ส่วนจะสำเร็จหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไป นักวิทยาศาสตร์ในญี่ปุ่นได้พัฒนามดลูกเทียม ที่สามารถอุปถัมภ์ลูกฉลามที่คลอดก่อนกำหนดได้ มดลูกเทียมนี้ช่วยตัวอ่อนเตรียมพร้อมที่จะเกิดมาได้อย่างเหมาะสม มันสามารถให้ชีวิตแก่ฉลามตัวน้อยได้เกือบ1 ปี ซึ่งนานกว่าสถิติเดิมที่ทำได้ 160 วัน การคิดค้นนี้ใช้ได้ผลจริง ตัวอ่อนบางตัวสามารถเติบโตจาก 1.2 นิ้ว เป็นเกือบ 6 นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดของฉลามที่คลอดตามธรรมชาติ ฉลามที่คลอดก่อนกำหนดนั้นมีความเสี่ยงสูง เนื่องจากน้ำทะเลเค็มเกินไปสำหรับร่างกายเล็กๆของมัน สิ่งนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับฉลามที่ออกลูกเป็นตัว เพราะลูกฉลามจะเกิดมาโดยไม่มีเปลือกป้องกัน ดังนั้นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทำคือ ใส่ฉลามลงไปในภาชนะเหล่านี้ และค่อยๆ ลดปริมาณของเหลวตามธรรมชาติ และค่อยๆ เพิ่มปริมาณน้ำทะเล จนกระทั่งลูกฉลามเริ่มคุ้นเคยกับน้ำเค็ม ถึงกระนั้นผลลัพธ์ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ จากตัวอ่อน 33 ตัว มีเพียง 3 ตัวที่อยู่จนถึงไซส์ธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม 3 ตัวที่ว่ามีสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตเหมือนลูกฉลามปกติ พวกมันกินปลาแมคเคอเรลและกุ้งสับ และมีพฤติกรรมปกติตามวัย เป้าหมายสุดท้ายของการวิจัยทั้งหมดนี้ คือการพัฒนาระบบสากลมากขึ้น เพื่อการใช้งานในวงกว้าง ในไม่ช้านี้ การกอดผ่านอินเทอร์เน็ตอาจเป็นไปได้ โดยใช้ e-skin นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮ่องกง ได้พัฒนา e-skin ไร้สาย ซึ่งสามารถตรวจจับและส่งความรู้สึกของการสัมผัสได้ สิ่งนี้สร้างเครือข่ายสัมผัสสำหรับการโต้ตอบกัน ระหว่างผู้ใช้หลายคน e-skin สามารถรับรู้การสัมผัสและเลียนแบบได้ เราเคยมีเทคโนโลยีที่คล้ายกันนี้มาก่อน เช่น VR แต่ไม่สามารถทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกันได้ วิธีการทำงานมีดังนี้ คุณกดตัวกระตุ้น แล้วมันจะสร้างสัญญาณไฟฟ้า สัญญาณนี้จะถูกแปลงเป็นสัญญาณดิจิตอล โดยตัวแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอล จากนั้นมันจะส่งสัญญาณผ่านบลูทูธไปยัง e-skin อีกอัน e-skin ที่ได้รับสัญญาณจะแปลงสัญญาณกลับเป็นกระแสไฟฟ้า และจะสร้างความรู้สึกของการสัมผัสขึ้นมาใหม่ ผ่านการสั่นสะเทือน ท้ายที่สุดเพื่อนและครอบครัวที่อยู่ห่างไกลกัน ก็จะสามารถใช้เทคโนโลยีในการสัมผัสซึ่งกันและกันได้ เทคโนโลยีนี้อาจช่วยผู้พิการทางสายตา ในการบอกทิศทางและอ่านข้อความอักษรเบรลได้ ทีนี้ลองนึกภาพว่าเราสามารถพิมพ์กระดูกด้วย 3D Print ได้ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเราสร้างกระดูกสังเคราะห์จากเซลล์ที่มีชีวิต โดยใช้หมึกพิเศษที่เลียนแบบกระดูกธรรมชาติ ขั้นแรกคุณต้องสร้างแบบจำลอง เช่นการออกแบบกระดูกแบบกำหนดเอง จากนั้นเครื่องพิมพ์จะใช้หมึกเซรามิกในอ่างเจลาติน แล้วอัดขึ้นรูปเป็นชั้นๆ คุณต้องใช้ 3D Print ที่อุณหภูมิห้อง จากนั้นวัสดุกระดูกที่พิมพ์ออกมา จะแข็งตัวและผสานเข้ากับเนื้อเยื่อกระดูกที่มีอยู่ ก็เป็นอันเสร็จ ถึงกระนั้นยังคงมีปัญหาบางอย่างที่ต้องแก้ไข เช่นต้องแน่ใจว่าจะไม่มีปฏิกิริยาสร้างภูมิคุ้มกัน วัสดุแข็งแรงขึ้น และอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามในเมืองมุมไบ มีบริษัทสตาร์ทอัพที่สร้างแบบจำลองอวัยวะ 3 มิติ ที่เป็นประโยชน์สำหรับการผ่าตัดมากกว่า 1,200 ครั้งแล้ว และเทคโนโลยีจะพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายต่อไปคือการเพิ่มหลอดเลือดเพื่อให้แน่ใจว่าสารอาหารและออกซิเจนไปถึงเนื้อเยื่อ และพัฒนาวัสดุอัจฉริยะที่เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อม ในอนาคตคุณอาจมีสำเนาดิจิทัลของร่างกาย เพื่อติดตามเรื่องสุขภาพของคุณ digital twin คือแบบจำลองเสมือนจริงของวัตถุทางกายภาพ ที่ไม่เพียงแต่เหมือนสิ่งที่จำลองเท่านั้น แต่ยังมีพฤติกรรมเหมือนด้วย ว่ากันตามตรง digital twin ไม่จำเป็นต้องเป็นสำเนาของคุณทั้งตัว แต่สามารถเป็นอะไรง่ายๆ เช่นสำเนาหัวใจ digital twin จะแสดงปฏิสัมพันธ์ระหว่างส่วนต่างๆของวัตถุทั้งหมด ซึ่งแตกต่างจากแบบจำลอง3มิติ digital twin จะแสดงส่วนประกอบทั้งหมดและการปฏิสัมพันธ์กัน ไม่ใช่แค่รูปร่างหรือลักษณะเท่านั้น การดูพวกมันจะช่วยให้แพทย์เข้าใจ และปรับปรุงผลลัพธ์ด้านสุขภาพได้ดีขึ้น โดยการปรับพารามิเตอร์แบบสุ่ม และดูว่าสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ตัวอย่างเช่น เมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยได้ทำ digital twin ของหัวใจผู้ป่วยขึ้นมา โมเดลดังกล่าวแสดงให้เห็นโครงสร้าง และความเสียหายของหัวใจ เช่นรอยแผลเป็นและอื่นๆ นอกจากนี้พวกเขายังจำลองการตรวจการทำงานด้านไฟฟ้าของหัวใจด้วย พวกเขาพยายามส่งสัญญาณผ่าน digital twin ดูว่าหัวใจทำงานอย่างไร และสามารถคาดการณ์ปัญหาต่างๆ เช่นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ จะเป็นอย่างไรหากผนังของคุณสามารถกินแสงแดดในระหว่างวัน และใช้พลังงานที่สะสมไว้เพื่อจ่ายไฟให้บ้านในเวลากลางคืน โดยจะจ่ายไฟให้ตัวเองอัตโนมัติ ลองดูอิฐกักเก็บพลังงานสิ อิฐเหล่านี้สามารถนำไปสร้างเป็นผนังร่วมกับอิฐทั่วไป ช่วยกักเก็บพลังงานหมุนเวียนส่วนเกินทำให้กริดไฟฟ้ามีเสถียรภาพ และลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล พวกเขาใช้คอนกรีตชนิดที่สามารถกักเก็บไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ อิฐเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเม็ดสีแดงเป็นอิฐทั่วไป ให้กลายเป็นพลาสติกที่มีสภาพเป็นสื่อไฟฟ้า ซึ่งสามารถกักเก็บและปล่อยประจุไฟฟ้าได้เป็นจำนวนมาก เมื่อใช้คู่กับแผงโซลาร์เซลล์คุณก็จะได้พลังงานสะอาดจำนวนมาก ซึ่งสามารถใช้งานได้แม้ในตอนที่ไฟดับ และราคาก็ไม่แพงด้วย ผู้คนสามารถใช้อิฐเหล่านี้เพื่อสร้างอุปกรณ์พกพา และยืดหยุ่นที่ใช้พลังงานจากอิฐเหล่านี้ เช่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สวมใส่ได้ เซ็นเซอร์ และจอแสดงผลที่ติดกับเสื้อผ้า และสิ่งของอื่นๆ อิฐเหล่านี้สามารถพิมพ์แบบ3มิติและผลิตเป็นจำนวนมากได้ จีนได้พัฒนาแบตเตอรี่รถยนต์ที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถชาร์จจนเต็มได้ภายในเวลาเพียง 10 นาที ยิ่งไปกว่านั้น แบตเตอรี่ดังกล่าวยังสามารถจ่ายไฟให้รถยนต์ได้เป็นระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร ก่อนจะเสียบชาร์จอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะความก้าวหน้าด้านเคมีครั้งใหญ่ เมื่อไม่นานมานี้ นักเคมีได้พบวิธีกักเก็บพลังงานมากขึ้น โดยแบตเตอรี่รุ่นล่าสุดสามารถทำให้รถยนต์วิ่งได้ 402 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว และรุ่นที่ใหม่กว่าสามารถวิ่งได้ไกลถึง 965.6 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ในอนาคตความก้าวหน้านี้อาจทำให้รถยนต์ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพและสะดวกมากขึ้น คุณอาจคิดว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋ง แต่มันก็มีข้อจำกัด หากเกิดเหตุขัดข้องอันเนื่องมาจากสภาพอากาศเลวร้าย ข้อพิพาททางการค้าหรืออื่นๆ ผู้คนอาจเดือดร้อนแน่ๆ เพราะมันไม่เหมือนกับการไปขอน้ำมันรถจากเพื่อนบ้าน คุณอาจไม่สามารถหาแบตเตอรี่ที่รถต้องการได้ง่ายๆ ใครก็ตามที่ขับรถยนต์ไฟฟ้าไปทำงานจะติดแงก และราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่แปลก ๆ ที่ทำจากทรายด้วย วิศวกรชาวฟินแลนด์ได้บรรจุทรายจำนวน 100 ตัน ลงในภาชนะเหล็กขนาดใหญ่4คูณ7เมตร จากนั้นให้ความร้อนกับทรายโดยใช้ลมและแสงอาทิตย์ วิธีนี้ทำให้สามารถเก็บพลังงานไว้ได้นานหลายเดือน ในแบตเตอรี่ประเภทนี้ ไฟฟ้าจะถูกใช้เพื่อให้ความร้อนกับอากาศในระบบท่อพิเศษ จากนั้นอากาศร้อนจะไหลผ่านท่อเหล่านี้ เพื่อทำให้ทรายร้อนขึ้น ความร้อนที่เกิดขึ้นนี้สามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ ซึ่งเรียกว่าการให้ความร้อนด้วยความต้านทาน บางครั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็สร้างทั้งความน่าทึ่งและความน่าขนลุกได้ ซึ่งเป็นกรณีเดียวกับเนโครโบโอติก สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสิ่งที่ตายไปแล้วเป็นหุ่นยนต์ มันฟังดูเหมือนพล็อตหนังสยองขวัญ แต่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยไรซ์คิดว่ามันเป็นประโยชน์มาก ทีมงานจากมหาวิทยาลัยไรซ์ได้เปลี่ยนแมงมุมที่ตายแล้ว ให้เป็นอุปกรณ์จับแบบหุ่นยนต์ที่สามารถหยิบจับสิ่งของได้ โดยอุปกรณ์นี้จะทำโดยการฉีดอากาศเข้าไปในตัวแมงมุม แมงมุมใช้ระบบไฮดรอลิกในการขยับขา โดยบังคับให้ฮีโมลิมเข้าไปในขาเพื่อให้ยืดหดได้ อุปกรณ์จับเนโครโบอติกนี้สามารถใช้กับงานที่ละเอียดอ่อน ซึ่งชิ้นส่วนของหุ่นยนต์แบบดั้งเดิมอาจมีขนาดใหญ่หรือไม่ยืดหยุ่นพอ